เดี๋ยวผมช่วยก่อนเดี๋ยวผมช่วยเขานี่เราช่วยเขานะครับ ช่วยเขา ช่วยเขามาดิช่วยนะครับ เราต้องช่วย เออ เอ้ยดึงมาสวยเรียบร้อยโอเคเขาเลิกแซบนัวของผมมาแล้วเออเขานี่มาหนึ่งหนึ่งกันแทนหนึ่งหนึ่งกันแทน แล้วก็ Thunderclap เรียบร้อยโอเค โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ครับจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับผมก็ตอนนี้นะครับนะสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักและก็ใจเกเรทุกคนกันด้วยนะครับนะก็หลังจากคลิปที่แล้วสามสิบล้านไปแล้วก็มาต่อให้เลยแล้วกันเนาะนะครับในเมื่อแบบน้องๆแบบรอชมนะนะรอติดตามดูไอ้พวกหอกคาตาคุริกับผลฟีนิกซ์อยู่ก็จัดให้นะครับนะผมชิโร่หรือพี่เองเนี่ยนะครับนะได้มาทำตามคำขอให้แล้วนะครับนะก็รอกันนานใช่ไหมล่ะก็ต้องขอโทษด้วยที่ให้รอนานเพราะว่าราคาหัวมันใช้เวลาเยอะเนาะนะครับนะใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามเพื่อจะผมแนะนำขอบคุณมากๆนะครับผมนะก็มาถึงขนาดนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับนะที่ผ่านมาคือคือเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับเอาจริงๆล่าค่าหัวขึ้นสามสิบล้านมันนี่คือคือโคตรเหนื่อยเลย นะครับนะเออมันมันเหนื่อยจริงนะทุกคนแบบล่าเองอะนะครับนะแบบปวดหลังนะครับมาปวดหลังมาก นะครับเออก็ผ่านมาแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดนะครับผมก็ขึ้นมาประมาณนี้โอ้โหบอกเลยว่ายากอยู่นะนะครับผมก็มีประมาณนี้ครับทุกคนอ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะเอาหอกคาตาคุริไปเล่นนะครับนะเออหอกคาตาคุริไปเล่นนะครับผมนะเป็นหอกที่บอกเลยว่าเกรียนมากลองดูละนะครับนะขนาดเล่นหมัดซุปยังเกรียนเลยครับหมัดมังกรกับอีซี่คาวนี่คือเกรียนยิ่งกว่านะครับแต่วันนี้ผมจะเล่นกับหมัดซุปนะครับผมนะก็อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับนะสไปกี้ไทเดนเนี่ยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับนะก็ถามว่าทำไมพี่ฟาร์ม mastery ถึงสามร้อยแล้วผมใช้ที่เสกบอสนะครับนะเออไอผมเนี่ยใช้เนี่ย Robux เนี่ยที่เสกบอสเนี่ยนะครับนะนี้เสกแล้วตีเรื่อยๆนะครับนะเอาผลพาไปตีเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหม Robux ผมก็เหลือนะครับนะผมก็แบบทำการเสกบอสนะครับนะแล้วก็ตีตีตีนะครับผมแล้วก็พวกบอสบิ๊กมัมนะครับนะแล้วก็บอสไอคาเวนเดอร์บิวตี้ฟูลไพเรตไอบอสแจ็คพวกนี้ได้เยอะมากนะครับนะแล้วก็ไปหาเซิร์ฟปกติเออเซิร์ฟปกติเซิร์ฟรวมเนี่ยตีด้วยนะครับนะก็มันก็เลยเร็วนะครับผมนะก็คือผมเอาแค่นี้เอาแค่สามร้อยมัดพอนะครับนะไม่ได้เอาเยอะนะเพราะว่าเอาแค่แบบให้มันมี skill ก็พอละนะเออก็โอเคแล้วล่ะนะครับไม่ได้แบบเน้นแรงเวอร์วังมากเพราะว่าต้องรีบทำนะครับนะเออก็น้องๆแบบรอนานไงนะครับนะก็เลยแบบมาทำให้แบบรวดเร็วเลยนะครับนะก็ให้น้องๆรอหน่อยนึงนะครับนะพ้นผลฟีนิกซ์พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับนะเดี๋ยวผมหรือชิโร่เนี่ยผมพยายามจะทำให้นะครับนะก็เดี๋ยวมี combo ด้วยมี combo ไอ้สไปกี้ไฮเดนด้วยเดี๋ยวรอรอรอติดตามนะครับนะช่วงนี้จะมีคลิปลงมาลงให้ทีๆนะครับนะก็จะไม่ทิ้งคนไปไหนนะครับนะแล้วคนดูที่น่ารักที่ใจเกเรก็อย่าทิ้งชิโร่ไปไหนด้วยนะครับนะเพราะว่าทุกวันนี้เหนื่อยมากนะครับนะเนี่ยพูดตัวตอนนี้ยังเหนื่อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปล่ากันดีกว่านะครับนะทุกคนไป
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลยไอเซิร์ฟนี้นี่ยังไงน่ะ โอ้โหลุมด้วยให้เดี๋ยวผมช่วยก่อนเดี๋ยวผมช่วยเขานี่เราช่วยเขานะครับช่วยเขา ช่วยเขามาดิช่วยนะครับเราต้องช่วยลุมอย่างนี้เราต้องช่วยนะเมื่อกี้ผมเห็นเขาโดนลุมมาจะจะเลยต่อหน้าต่อตาต้องช่วยละไม่ไหวไม่ไหวนะครับ มามานี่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 อ่ามานี่เลยมานี่เลย ดึงกลับมาแล้วก็ combo เอ้ย combo ได้อยู่ เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคหลบหลบหลบเฮ้ยไอ้ไอ้หนุ่มเมื่อกี้มาช่วยก่อนไอ้หนุ่มเมื่อกี้อ๋อโอเคเฮ้ยมาลีนว่ะเอาว่ะมาช่วยว่ะเออสวยมาดิ เออ เอ้ยดึงมาสวยเรียบร้อยโอเค มาอย่างนี้ได้ได้เรื่องละได้เรื่องละอ่าขัดให้ตัวขัดพระนครมาฮะยังไง ลากครับฉุดกระชากลากดึงแล้วก็เอ้าสองต่อสองแล้วสองต่อช่างมัน นะครับอ่าโอเคหลบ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  ยังไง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  เอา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 นายไม่ช่วยเพื่อนแล้วเหรอหรือยังไง เอ้ยเอาว่ะมันมามาแช่ผมแทนว่ะเอ้ยชิบหายแล้วอ่าแสดงว่ายังหาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะไม่เป็นไรเราก็หาจังหวะเป็นเหมือนกันหาจังหวะหาจังหวะล็อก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 เฮ้ย thunderclap ดินี่มีเคนเราก็ thunderclap เรียบร้อยมาต่อเลย มานี่ต่อเลยเฮ้ยมันว่ะเออเริ่มเริ่มจะมันละเริ่มจะมันละเออนะครับถือว่าเอ้ยถือว่ามามาช่วย เอฟ ซี แล้วนะทำเป็นเล่นไปนะครับ เอ้าแล้วแล้วเข้ามาติดตรงนี้โอ้ยมุมกล้องมุมมุมกล้องมาคูณนี่คือแบบเป็นสิ่งที่แบบแก้ยากเหลือเกินครับ เออนี่ถือว่าเราเราช่วยเขาแล้วเนี่ยทำเรื่องเอ้ยแน่ๆจะเข้ามาแช่เข้ามาแช่แน่แน่ เหลี่ยมหนาเตอะเหลี่ยมหนาเตอะระวัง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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออมันว่ะนะครับไปไปมามาคือคือเริ่มมันละนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงน่ะ นะเอ้ยแน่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  น่ายัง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  เออนะครับ <laughs> ถือว่าช่วย เอฟ ซี ได้ทันเวลาพอดีเลยนะครับเอ้ยพี่เอาว่ะ เอฟ ซี โดนเอ้าไม่ใช่ดิเขาเข้าไว้นี่เออเราก็เข้าดิครับจังหวะนี้จังหวะนี้เข้าดิครับเรียบร้อยโอเค เอฟ ซี เปิดผมตามบอกเลยถ้าเกิด เอฟ ซี โดนลุมผมเข้าตาม เวลานัวกันผมบอกเลยสัจจะไม่มีในหมู่โจรนะครับเออพร้อมจะโดนเหลี่ยมได้ทุกเมื่อเพราะฉะนั้นนัวได้นัวไปเลยครับผมเออประมาณนี้นะครับผม อ่าก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเขาจะหาว่าลุมทั้งที่แบบว่าพวกเท่ากันไม่ถือว่าลุมนะครับแล้วถ้าเกิดคนเท่ากันไม่ถือว่าลุมนะนะครับประมาณนี้อ่าเพราะว่ามันเหมือนประมาณว่าแบบลุมมาลุมกลับไม่โกงเฮ้ยแน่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  แน่เอ้ยยังไงยังไงยังไงโอ้โหน้ำแข็งสองคนเลยน่ากลัวเนี่ยนะครับไอคนนั้นก็น้ำแข็งหรือเปล่าวะเออน่าจะน้ำแข็ง ครับอ๋อหนวดดำหนวดดำโอเคไม่ใช่น้ำแข็งเว้ยเอาว่ะถือว่าเขาฝั่งผมก็น้ำแข็งหนวดดำคนนึงเขาว่าหนวดดำคนนึงน้ำแข็งมายังไงเอ้ยดูดไม่โดนล่อก่อนล่อก่อนแอบล่อล่อเขาเรียกว่าล่อไปก่อนนะครับล่อไปก่อนจังหวะนี้ ล่อไปเอ้ยเอาว่ะโดนว่ะโดนว่ะโดน เข้าดิอย่างนี้เข้าดิ อย่างนี้เข้าดิเอ้ยเชี่ยโดนขัดนี่เขาขัดพระนครโอ้โหเขาดึงด้วยดึง แหมตัวเธอช่างดึงดันเหลือเกินปาบอลไปก่อนดิขัดจังหวะนี้ปาบอล อ่ามีเคนเอ้ยโอ้โหคาบูชาว่ะ เฮ้ยจะดึงโอ้โหดึงไม่โดนโอ้โหไม่โดนเคนหนักแล้วเปิดปิดเคนค้าง เปิดเป็นเคนค้างเหรอเราเนี่ยฮะ ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวเอาก่อนเอาอุ้ยอ๋อคนนี้สายดาบสายดาบ สายดาบแล้วก็หมัดมังกรนะระวังระวังระวัง ระวังต้องระวังต้องระวังนะครับระวังดีๆเลยระวังดีๆเลย ถ้าเกิดน้องเขาแช่ได้เนี่ยผมเนี่ยผมเข้าเลยนะครับเออสวยดิ โอ้ยชิบหายละชิบหายละโอ้โหน้องน้องขัดให้พี่หน่อยก็ได้น้องขัดให้พี่หน่อยโอ้โหไม่โดนโอ้โหแม่งดวง ดวงอือหืออือหือไอ้นี่ก็ตามขัดจังเลยผมว่าไอ้นี่ขัดเป็นนะน่ะทำมันเล่นไป แต่น้องน้ำแข็งนี่คือไล่ไล่ตามอย่างเดียวเอาหนีหนีเข้าไปละหนีเข้าแล้วเอาเอาหนีเข้าแล้วเดี๋ยวเอาคนนี้ก็ได้นะเอาคนนี้แทนนะ เอาคนนี้แทนนะ ยังไงยังไง คนนี้เล่นในนี้ด้วยเขาเล่นเหมือนผมเลยอ่ะไอ้สไปกี้ไทเดนอ่ะหอกคาตาคุริ นะครับ เอ้ยผมว่าเข้าไปโดนแช่แน่นอนเลยรอในอาคารอย่างเงี้ยไม่เหลือนะครับ ยังไงก็ไม่เหลือเหลือพ้นไม่เหลือรอดนะครับ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนขอโทษด้วยโอ้ไม่โดน แน่ไม่โดนนะบอกแล้วว่ามีเคน มานี่มานี่ มานี่ โอ้โหน้องเขาจะโซเคนช่วยล็อกด้วยน่ะ เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเอ้ยโอ้โหน้องเขารัดนะครับน้องเขามารัดเอาฟินิกฟินิกมาจากไหนเนี่ยโอ้โหโอเคมารอบนี้เขาขอหนึ่งหนึ่งแล้วมา โอเคมา เอ้า เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเอ้าไม่เอาที่เขาเขาเลิกนัวไปแล้วเขาเลิกนัวไปแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา น้องน้อง เอฟ ซี ใจเย็นก่อน เอออันนี้อะไรเขาเลิกนัวแล้วเลิกเลิกนัวเลิกเลิกซับนัวแล้วเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เปิดเป็นเกณฑ์พลาดนี่คือจบแล้วถ้าเกิดผมโดนเนี่ยนะครับไอ้นี่ต้องระวังดีๆเลยไอ้หอกคาตาคุริเนี่ยอ้าวโอ้ไม่โดน เฮ้ยไม่โดนวะ เห็นเขาบอกว่า skill X โหนดดำโดน nerf ด้วยนี่ โอ้แม่งจบเลยนะไม่เป็นไร เอ้ยอายังไถโดนอยู่ดึงมาเอ้ยโอ้โหได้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 อยู่ได้อยู่เออได้อยู่ เลิกแซบนัวเถอะเขาไม่ได้แซบนัวแล้วพอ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  เขาเลิกแซบนัวของผมไปแล้วเออเขานี่มาหนึ่งหนึ่งกันแทนหนึ่งหนึ่งกันแทนแล้วก็ Thunderclap เรียบร้อยโอเค โอเคครับรอบนี้สิบสามล้านขอ พี วี พี นะครับแบบไม่เสียค่าหัวนะครับผมอ่าผมก็จะเล่น buff มารีนนะครับนะ buff มารีนสิบล้านครับอาจจะน้อยกว่าเขานิดนึง buff น้อยกว่าเขานิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เขาเล่นสายสายปืนป่ะเออ น่าจะสายปืนครับเห็นเขายิงมาอย่างนี้หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นเขาผลฟินิกซ์ด้วย เออเอาให้ดึงมา เฮ้ยได้อยู่โอ้โหโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ผลฟินิกว่ะ ผลฟินิกนะผลฟินิกเออ เอ้ยโอ้โหหลบว่ะเปิดปิเคนมานี่ หลบได้เอ้าดึงมาสิอย่างนี้ดึงมาสิเรียบร้อยโอ้เปิดปิเคนโอเคคนนี้เปิดปิเคนด้วยสุดยอดสุดยอดอ่าแล้วก็ใช้ Thunderclap เจาะเคน เกือบ เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้เขาฮิวด้วยเหรอไม่เป็นไรครับฮิวนิดนึงฮิวนิดนึงเราเข้าใจ เราเข้าใจ โอเค แล้วก็ดึงกลับมาโอ้โหไม่โดนโอ้โหไม่โดนไม่เป็นไร ไม่โดนไม่เป็นไรเอ้า Thunderclap ไปดักไม่โดนนะพอไม่เข้ามาไม่หลงกล หลงกลอุ้ยอืมเฮ้ยยังลากได้อยู่อ่ะเออสวยนี่ครับอย่างนี้อ่าเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอเคเรียบร้อยเอ้าไม่เลยเรียงไม่เรียบร้อยโอเคดึง ดึงนี้ก็เรียบร้อยนะจ๊ะโอเคนะครับสำหรับไอ้วันนี้นะครับไอ้เจ้าหอกคาตาคุริก็มีเพียงประมาณนี้นะครับนะเอ้ยเป็นอะไรที่โอ้โหมันนะสำหรับผมผมว่าโกงไหมโกงนะโกงใช้ได้เลยนะครับนะคือนี่ขนาดเล่นกับหมัดซุปนะทุกคนยังต่อ combo ได้แบบขนาดเนี้ยแล้วคือแบบถ้า skill Z นะครับผมนะสรุปเลยคือ skill Z ถ้าเกิดโดนคือเจาะเคนนะครับถ้าเกิดแบบอ่าโดนแบบว่าแบบระยะประชิดนะแล้วแบบแบบโดนจังหวะไถอ่ะคือเคนมันแตกเลยทุกคนเคยลองแล้วเคยลองโดนแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดแบบโดนแบบว่าแบบเปิดเคนค้างสมมติแบบเปิดเคนค้างแล้วแบบไปแบบ skill Z ใส่เขาไปไถเงี้ยมันจะไถไม่โดนนะเพราะว่าเคนค้างมันหลบได้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบไปเปิดตอนแบบโดนไถเงี้ยเคนแตกโดน combo ต่อเรียบร้อยนะครับผมก็ลองคิดภาพฮะผมเคยเจอนะ Spiky Trident กับ Electric Cloud กับหมัดมังกรนะคือแบบเกรียนมากเคยเคยโดนละนะครับนะคือแบบโคตรเกรียนเลยทุกคนนะครับผมก็คือ Spiky Trident เนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นได้กับแทบจะทุกหมัดเลยนะครับนะเล่นได้แทบทุกหมัดเลยนะก็เกรียนอ่ะนะครับนะโกงด้วยใช้ได้นะครับถือว่าไม่แย่นะหอกคาตาคุริไม่แย่นะครับนะก็เล่นได้นะครับนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีสอน combo ก็รอได้เลยนะครับนะแล้ววันนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะจะได้ใจเกเรต่อไปเอ้ยไม่ใช่หยอกหยอกอ่ะเดี๋ยวนี้ไปละบ๊ายบายครับผม